สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับจะได้มีโอกาสได้ดีไฮไลท์ gameplay มีการรีวิวนักเตะ test นักเตะเพื่อนๆดูสักที หลังจากที่หลังๆผมไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ gameplay ของ เกม FC ยี่สิบห้า หมวด Ultimate Team นะคือผมมาเล่นบ้างนะใน stream แต่ว่าไม่ได้ตัดเอาไปลงเลยวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้มีไฮไลท์ได้อัปเดตทีมกับเพื่อนๆด้วยเผื่อใครยังเห็นว่าเอ้ยตอนนี้ทีมไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือ ไอ ดี หลักของผมนะไม่ใช่ซีรีส์ไคฮาวเวตจีนะครับซึ่ง ไอ ดี ไคฮาวเวตผมก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ทำลงเฉยๆมาเล่นไปหลายรอบมากๆแล้วนะครับ ก็โดยผมจะมีนักเตะมา test กันในวันนี้แน่นอนนะครับ คนแรกก็คือโรเบโตบาโจสุภาพบุรุษเปียทองคำการ์ด เอส บี ซี ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดในเกมนะวันนี้เลยนะครับ ตัวนี้ skill ห้า weak สี่นะครับ ขาขวา playstyle ก็จะมี technical ทอง flair first touch pace proven long ball pass dead ball แล้วก็ finesse shot นะแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ จะมี ห้า เกมให้เล่นแบบนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำใน เอส บี ซี สามารถไป unlock ได้เลยนะ จะใช้การ์ดทำอยู่ที่ถ้าจะซื้อทั้งหมดประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับสำหรับบาโจใบนี้นะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นบุฟฟอนนั่นเองนะครับ การ์ด on this day icon นะครับ อันนี้บุฟฟอนเนี่ยใช้การ์ดน้อยกว่าบัจโจนิดนึงประมาณ สามแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะครับ มีplaystyle เป็น far reach นะครับ ในการพุ่งพุ่งไกลในการลูกยิงนอกกรอบ finesse shot อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันอื่นๆไม่มีเลย นั่นเองนะครับ role ก็ตั้งให้ทั้ง goalkeeper แล้วก็ sweeper นะจริงๆก็จะเน้นเป็น สอง คนนี้นั่นแหละ แต่ว่าใบอื่นๆที่อยู่ในทีมเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูฟอร์มกันด้วยไม่ว่าจะเป็นอิเมโนบูตาเกนโยที่ผมเปิดได้มานะไอคอนตัวนี้ก็ราคาประมาณล้านต้นๆล้านสอง skill สาม weak ห้านะครับ playstyle เป็น technical ทองนะครับ มี finesse shot chip shot flair trivela quick first step แล้วก็ first touch นะ ผมก็ตั้ง role ไว้เป็น poacher นะครับ เป็นตรงนี้มีพัดๆด้วยนะครับ อีกคนนึงก็จะเป็นเจอราร์ดนะครับ การ์ด Ultimate Suggestion นะครับ ที่ทุกคนได้ตัว loan มา ผมเอาไปเล่นเยอะนะ แล้วนักแข่งในรายการ FC Pro ล่าสุดเนี่ยก็ใช้กันเยอะเลย skill สาม weak สี่นะครับ เป็น stat สวยๆ เลยใส่ Shadow ผมจะเอามาเล่นเป็นกลาง holding นะครับ เนี่ยมี trait ส่งเกือบครบเลยนะ อี วี สี่ ปลิง long ball นะครับ ตรงนี้มียิงข้างเท้าด้วยนะครับคิวเวล่านะ เนี่ยเราก็จะตั้งเป็น box to box plus plus หรือตั้งเป็น holding ก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปเล่นใน Divsion Rivals กันนะครับเพื่อนๆ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงเดี๋ยว ผมไม่แนะนำแผนที่ใช้ในวันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวไปลุยเล่นกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบห้า ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค นี่คือแผนผมนะ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะตั้งเป็นแบบนี้เลยนะครับ Build Up Style Balance นะครับ Defensive Approach ตั้ง High นะ ส่วน Player Role นะครับ ประตูบูฟอนเนี่ยมันเป็นพัดพัดตรง Goalkeeper ผมก็เลยลองใช้ดูนะ แต่จริงๆ ปีนี้ผมชอบ sweeper มากกว่านะ รู้สึกว่าดีกว่าเยอะเลย แต่ผมจะลองอันนี้ดูด้วยนะครับ คู่หลังตั้ง Defender นะซาลิบาวันเดอร์เวนแบ็กซ้ายแบ็กขวาผมตั้งฟูลแบ็กธรรมดานะครับ กับ balance นะ คู่กลางเนี่ยผมจะเอาเจอราร์ดตั้ง holding ส่วนหนูจูตั้ง box to box นะครับ แล้วก็ปีกขวาตรงอดามาตั้ง winger ฝั่งซ้ายผมตั้ง inside นะครับ แล้วก็ตรงบัตโจเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้หมดเลยมันมีทั้ง playmaker มี Shadow แล้วก็ Classic Ten ซึ่งเป็น role ใหม่ที่เพิ่ง add เข้ามา โดยผมจะขอสตาร์ทด้วย Classic Ten ก่อนเลยนะครับ แล้วก็บูตาผมตั้งเป็น poacher แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะ ตาแรกมาแล้วครับเพื่อนๆ ไปลุยเล่นกันเลย Let's go และนี่คือทีมที่ผมเจอนะ ฝั่งนู้นมีใส่เจอราดมาด้วยนะ ก็ได้เลย วันนี้ผมมีบาโจอยู่ในทีมเนี่ยบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะเพื่อนๆอยู่ในเกมก็จะมีปีทองคำแบบนี้เลยนะเท่สุดๆนะครับ แล้วดูผมชุดที่ผมใส่เข้ามาสิเพื่อนๆอู้
Team that has the
อาซูรี
probably come out on top.
เอามาดิบูตา บูตาเกนโย นี่เราไม่ได้รีวิวนานเนี่ยเราบอกก่อน แต่บูตาขโมยซีนเพื่อนๆ บูตาขโมยซีนก่อนเลยลูกแรกนะครับ และเป็นการงานครั้งแรกของวันนี้ด้วย เข้าเลยทันทีทันใจ เมื่อวานผมเพิ่งทำคลิปแนะนำนักเตะ meta ราคาแสนหนึ่งไปอะ ในนี้มีนักเตะที่พูดอยู่ในคลิปนั้นเยอะเหมือนกันนะ พูดถึงอะ <laughs> อย่างเจอราดอย่างซาลิบาเนี่ยก็เป็นตัวทองอยู่นะ มีอย่างเมนดี้ มีอย่าง โยเรนเต้ อย่าง อย่างราฟินญาที่ที่มีมัธยุทธคุนย่าด้วยที่ผมใช้ก่อนที่จะมีบัตโจผมอยากให้เพื่อนๆอุ้ยบูฟอนสวย ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นคุณย่ามาก แต่จริงๆเพื่อนๆใน stream มาเห็นกันหลายรอบแล้วผมไม่ได้ตัดลง เดี๋ยวอีโวมันจะหมดซะก่อนนะ
For the last line of defence.
นะบูฟอนผมโชว์เซฟไปแล้วหนึ่งที เอ้าส่งให้ใครอ่ะ โอ้อีเวนต์จราสวยครับ ราฟินญา one two กับบูตาครับสวยครับราฟินญาปีกซ้ายที่โหดที่สุดในเกมในราคาหนึ่งแสน
Piece of running. Cutting the ball back.
มีคนขโมยซีนอีกแล้ว <laughs> มีคนขโมยซีนอีกแล้ว
And now a chance for them to
บูตา
the moment.
ตัวนี้ของตัวแบบผมเลยนะช่วงเนี้ย
So the ball rolling again. two nil the score.
ไหน classic ten ผมอยู่ไหนเนี่ย classic ten ไม่เข้ากรอบเขตโทษเลยนี่หว่า classic ten classic ten บาโจมาแล้วครับลูกแรกในสโมสร คือจริงๆอ่ะบางคนอาจจะคิดว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะแต่ผมคิดว่าคือถ้าคือการ์ดไอคอนมันก็ราคาแพงกว่าปกติอยู่แล้วครับมันก็มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่านักเตะปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่า ไอคอนมันก็เหมือนมันมีราคาแบบชาร์จเหมือนมีภาษีอะเพื่อนๆเหมือนเสีย แวต อะยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะเพราะความเท่แล้วก็ความ iconic กับเรื่องราวที่เขาได้สร้างมาตลอดอาชีพของเขานะ นักเตะระดับตำนานน่ะเพื่อน <laughs> มันก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละ แต่ถามถึงความคุ้มเนี่ยมันก็คงสู้แบบปูเตระทองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก หรือจะเป็นแบบคุณย่าตัว inform อะไรอย่างเงี้ย แต่คือบางทีความความเฟี้ยวเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้ไง โอ้โหดูแอโอ้โหลูกนี้ assist มาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบาโจโอ้โหเอ้า ไอเชี่ยหลุดขนาดนี้ ไม่คือ คือเพื่อนๆอาจจะไปซื้อกลางรุกเก่งๆได้นะในราคาสี่แสนนะแต่เพื่อนๆไม่สามารถไปเอาหาความเท่แบบบาโจเนี่ยเพื่อนๆหาไม่ได้ มันมีแค่คนเดียวบาโจก็มีอยู่คนเดียวในเกม แล้วบูตาผมก็ยิงลูกที่สามไปแล้วครับเพื่อนๆแต่เมื่อกี้ช็อตบัตโจแทงมานี่คือแบบโอ้โห อย่างสวยอะ แล้วแบบบูตามันยิงออกได้ไงอะเลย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 
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
มีแค่สี่ เกมเองอะเหลืออีกสี่ เกมนั้นเนี่ยบา โจ้เนี่ย เราจะต้องไม่ให้เขาออกเร็วไงถ้าเราออกเร็ว
And what we have coming up is this intriguing contest in Division Rivals.
ตามเมื่อกี้คลิปสั้นเลยนะยังไม่ได้ ลองบาโจ้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ เนี่ย
What might we see today, Stuart?
บุฟฟงบุฟฟอนไม่รับการทดสอบ เลย
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back,
เฮ้ย บูโจ้ไม่ แต่ stat มัน
playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
เพิ่มน้อยไปจริงผมก็ รู้สึกงั้นเหมือนกันมันเหมือนมันเหมือนว่ามันจะ เพิ่มจากตัวที่เป็นตัว
Hopefully we get a really good game here.
base ของบาโจ้แค่อย่างละหนึ่งเองครับเพื่อนๆ
Start with Cucurella in the fullback positions. Pedri starts alongside Steven Gerrard in central midfield.
นี่ข้อทองบาโจ้
The responsibility of must take the lead here, and they have. You've got to say it has been coming.
เอ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ฮู้ เทคนิคข้อทองก็ใช้ในกรอบแบบเมื่อกี้ได้เพื่อนๆกดไป
The Wanderers get the match restarted, and it's up to them to show invention and perhaps level the match.
เถอะ กดนิดนึงอ่ะเพื่อแต่ง จังหวะให้มันได้ช่องของเราอ่ะผมโอเคนะ แต่ไม่เร็วเลยอ่ะบาโจ้บาโจ้ช้ามาก แต่เราเล่นแบบเบอร์สิบธรรมชาติไงเขาไม่ต้องวิ่งเยอะหรอก ใช่ปะ เล่นแบบ
Kane.
ศิลปินน่ะ
Brandt with it, feeding it through.
อุ๊ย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  บุฟฟอนโอเค
It might be.
โอ เคนะบุ๊บ
Oh, good work by the keeper.
สวยครับ เท่มากเลยอ่ะ ผมอยากทำนะบุ๊บมาเล่นในทีมบ้างแล้วเนี่ย
Butragueño. What to like about that pass?
คือเหนียว ไม่เหนียวไม่รู้อะ แต่เท่จัด ผมก็แอบเบื่อกูตัวเหมือนกันนะผมรู้ว่ากูตัวมันเหนียวแหละผมรู้เลยแหละว่ามันเหนียว
And Wanderers in possession again.
นะบุ๊บก็น่าจะเหนียวนะ มาดึงก่อน
Steven Gerrard.
เวนเจอราร์ดลากขึ้นมาเองเลยเจอราร์
Plenty of support here.
ด เจอราร์ดแทงให้กับบูตา
Is this the moment for Butragueño?
อ้า ไม่
Keeper making sure that was put well away from danger.
ไอ้ เจี๊ย ยิงวะ โจ้ไอ้ไม่เข้าเลยแม่งสักลูกหนึ่ง
Wonderful chance. Individual brilliance.
ระวัง ระวัง บุฟฟอนไม่ลูกนี้เซฟไม่ได้ครับ
This could be the equaliser. No shortage of excitement.
โดยแฮร์รี่เคนตีเสมอดูคนลากมาดีจากฝั่งนู้นนะทุกคน
Level again. No wonder they're excited.
โอ้เอ้ยโดนครึ่ง สนามเลยตามไม่ทันแล้ว
So a level contest. one one.
วิ่งตามแฮร์รี่เคนตัว Player of the Month ไม่ทันได้ยังไงเนี่ยซาลิบา เนี่ยเล่นเอมิเรตอยู่เนี่ย
Possession one.
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบูตาอุ๊ย
And he might be through here.
บูตาแบกเหมือนเดิมแบกเหมือนเดิม yes
They're back in front. Stunning scenes here.
อู้แต่ผมไม่ค่อยชอบ low classic ten นะรู้สึกเหมือนมันขี้เกียจอ่ะ
Gio.
มันขี้เกียจมากเลยนะเนี่ย เหมือนมันมันอยู่กับที่อ่ะ ไม่รู้ผมคิดไปเองก็เปล่านะ อุ๊ยเกือบถึงเฮ้ยถึงด้วย assist ได้แบบนี้ assist ได้บัจโจโอเค
To really bolster things for them.
<laughs> วู
Two in front.
้ นี่คืออะไรวะเนี่ยแต่ผมเอาไปก่อนนะจังหวะเนี้ย
Well, it's very close to being the perfectly timed run, but whether it's an inch or a yard, he's still offside.
อุ๊ย บุฟฟอนได้ บุฟฟอนได้โชว์ความเหนียว โอ้โห โดน tap อีกแล้ว
And he scored not once but twice.
โดน tap เข้าอีกแล้ว
They simply cannot stop him.
สามสองอีก
And no wonder he's enjoying himself.
เกมนี้อะ ยังไม่จบ ดีแล้ว ที่ยังไม่จบ
Well, on they go again.
ไปอดามา
And that goal for Wanderers puts a very different complexion on the game.
ไหลมาให้กับเดอะคิงบัจโจหน่อยเดอะคิงบัจโจได้ จังหวะล็อกเข้ากรอบเขตโทษเองแล้วจบเอง
Well, that's how to inflict your revenge.
โอ้โหติดเซฟอีก
Baggio! Ter Stegen, it's an unbelievable save!
เฮ้ย เฮียบัจโจผมอยู่ ไหนเนี่ย
Now, how about the short corner?
เฮียบัจโจมา finish shot นอกกรอบ
Baggio,
หน่อยสวยมากเดอะคิง
it's a fierce effort. Oh, yes! He's going to be proud of that moment. What purity of strike! Caught it absolutely perfectly.
โอ้ได้
So the current scoreline, four two.
finesse shot เนาะ finesse shot เงินไง ไม่มีทองก็ไม่เป็นไรครับ
Steven Gerrard.
มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ กูคุยเลยย่า
Baggio.
มึงมาดิ เทคนิคเข้าทอง เทคนิคเข้าทอง
Big chance.
หยัดแม่งเลยแล้วกัน เบาจัง
Hand on the ball.
<laughs> เฮ้ย เบาจังวะ ต้องกดเผื่อแน่ๆ
Brandt.
อืมอืมมาดิ กวาดแล้วกวาดอีกอุ๊
Wanted to keep it but couldn't.
อะไรวะเนี่ย ไว้ ไป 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 เออ
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
ไป มาโจ้ มาโจ้ดึง หลบสองหลบสามมาโจ้ skill move กึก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 ยังไม่เสีย มาโจ้กระโดดกลับคืนทางนี้อีกโอ้มาโจ้ skill เยอะจริง
And that will be all for this game anyway.
อะไรก็ไม่รู้ โอเค เอาเป็นว่า มันชนะแล้วกันตาที่สาม
And at least for Emirates Stadium. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
ตอนนี้ผมเปลี่ยนบัตโจ้ ไปเป็น role playmaker แล้วนะ ครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือน เดิมนะ เพื่อนๆ ชุดเดิมเลย
And if the chips fall the way the fans hope they will, we could be talking about a promotion story today.
ครับ อันนี้ก็ ทีมที่ผมเจอนะมีฮา ว r ดด้วยว้าว ฮาว r ดอีโวเหรอนั่นน่ะ
What might we see today?
คือบัตโจ้หลังจากที่เล่นมานะเพื่อนๆช้ามากเลยครับ แล้ว ก็ผมเพิ่ง
The lineup then for the host.
มาเห็นอีกทีนึงว่ามันไม่มี Evasive เงินด้วย
Gianluigi Buffon stands between the posts.
ตอนที่ ลองตอนต้นไม่ทันสังเกตไว้ ซึ่งมันผมว่าถ้ากลางรุกไม่มี Evasive เงินน่ะเล่นไม่เล่นยากเหมือนกันนะ
Jude Bellingham starts alongside Roberto Baggio in central midfield, and leading the line today is Emilio Butragueño.
ถ้ามี ก็ดีแต่ไม่มี ก็คงคงไม่เป็นไร แต่มันไม่ค่อยมีช่องจ่ายสวยๆเท่าไหร่
And introducing the visitors' lineup today, William Saliba starts with Antonio Rudiger in central defence.
เสียดายที่บาโจ ไม่มี Evasive ได้ไงวะ บาโจ ไม่มีแล้วตัวไหนจะมีอ่ะโอ้
A positional sense that is second to none.
กีตากาจัด
Roberto Baggio.
<laughs> ส่งเหมือนไม่คิดอะไรอ่ะขอแค่กดไปก่อนอ่ะ
Well, possession ceded.
กีตากาอยู่กับที่ โดน
Oh, in with a chance.
โดนจ้าโดน
Going for the chip.
เผลอ เมอเมอเมอ
Oh, yes, a goal! A historic moment to boot.
เมอ
Well, that's a big moment for them. They've just got to keep that going now.
เมอ โดนบูตาฉก
So the match has restarted. one Here.
มีคนเมอ
Gabriel Martinelli.
นี่เขาบอกว่าอย่าเล่นหน้าบ้าน อย่าเล่นหน้าบ้านโดนตัดแล้วมันยาว
And in the right position to make
เจอรา ดงัดมาให้กับอิมินิโนบูตาเกนโยอ้าวยิงออกเฉย
Gabriel Martinelli.
เจอราดสวย เอ้าฟาวเฉย
Not too happy with the challenge and
ขนาดวิ่งมาเอาเลยวิ่งมาวิ่งมาจี้เลยเจอราดวิ่งมาจี้เลยสั่งวิ่งไปแล้วบัจโจสวยบัจโจดึงนิดนึงไหลให้บูตาสวย Perfect Football เย้วู้ฮู้
And they could
สามไอคอนผมประสานงานกัน
Well, it'll take
เฮ้ยทำอะไรบูตาเฮ้ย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 เท่จริงๆเลยนะเนี่ยท่านี้ อยู่ดีเป็นรถไฟฉึกฉึกเฉย
two nil the score.
ผมไม่เคยกดท่านี้ติดเลยเนี่ยผมกดมั่ว เฮ้ยเท่จัดกดไงอะเมื่อกี้ใครดูจอยผมนะบอกที่กดไงท่าเมื่อกี้ เอ้ยมันมันเท่จังวะท่านั้นน่ะ มันต้องคิดดีแล้วท่าเมื่อกี้กดยังไงเพื่อนๆเอ้าได้ฟรีคิกตรงนี้อีก
Of genuine menace.
โรเบโตบาโจค่ายิงฟรีคิกเก้าสิบ มึงโดนแน่ มึงโดนแน่ อุ้ยอุ้ยเกือบเข้าเหมือนกันนะบาโจเป็นสูตรเหรอ เป็นสูตรของบาโจหรือเปล่า
Who can he pick out?
ฮึบ ไม่ได้ อ้าวโดนฉกอีกแล้วไม่เข็ด ผมไหลมาให้กับลาฟิญญายิงไปไหนไม่รู้
Didn't miss by very much at all.
ช่วงโปรเสียงกระจาย <laughs> นั่นดิผมว่าทำได้นะบุฟฟอนอะ ประตูมันก็เหมือนเดิมอะสักสุดท้ายมันไม่มีตัวไหนที่แบบจะเซฟให้ทุกอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยครับต่อให้เป็นสุดยอดประตูยังไงก็ต้องมีเข้าบ้างโดยเฉพาะบางทีถ้าเจอคนโหดๆที่เขายิงแบบรู้วิธีเราขยับโกหรือแบบกดเขียวเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็โดนหมดอะตัวไหนก็โดนหมดอะ สุดท้ายก็ต้องฝึกขยับโกแหละเพื่อนๆถ้าไม่ขยับก็โดนหนักครับ
Dembele.
อืมยอร์เรนเต้
Spot on with that
บาโจบาโจ ไม่ส่งด้วยไม่ส่ง <laughs> ไม่ส่ง จะ test แม่งไม่เข้าอีก ไปบาโจตั้ง playmaker แล้วเล่นดูมีเอฟเฟกต์ขึ้นเยอะเลยนะบาโจ ดีกว่าครับ ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด
It's a short corner. Baggio. Roberto
สามดอกไม่เข้าสักลูกเลยบาโจเอ๋ยเฮียเฮียบาโจพอแล้วยิงได้แล้ว
It did look on for them, but not to be.
ยิงเข้าได้แล้วนะแล้วบาโจ
Well, I have to say that was a fine save, which just about keeps this game alive.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สวยปึ๊บอ่า บูตารับช่วงต่อ
And made sure the pass dead end.
อ่าไม่ ถึงอีกเป็นอีกหนึ่งช็อตที่ไม่สามารถ งานขึ้นอย่างนี้ก็ได้เอ้ยต้องการละส่งงานละส่งไปสู่ของบาโจแล้วบูตาลงลงโก้โอเค
Cannot argue with a hat-trick.
ไอ้เป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ที่บาโจทำเมื่อกี้
Simply unstoppable today.
ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันออกเป็นแบบนั้นนะ แต่สวยเฉยผมงงว่ะเออ ดีเว้ยมาครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นตา
On what is a glorious night for football, perfect playing conditions.
ที่สี่แล้วนะตอนนี้ผมกำลังนั่ง ชั่งใจอยู่ว่าผมจะเล่นให้ครบห้าเกมดีไหม
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
หรือผมควร เก็บตัวโลนบาโจกับบุฟฟอน ไว้หนึ่งเกมเผื่อไว้เล่นในโหมด ครับดี นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้ว กันว่าเกมนี้ออกมาเป็นยังไง
And what we have coming up for you is action from four rivals.
เออถ้าเกมนี้ชนะสวยๆได้อาจ จะเป็นตาสุดท้าย
How do you see it panning out, Stuart?
แล้วก็ได้ นะครับแต่ว่าบุฟ
Well, I have to say, they've been a joy to watch in this competition.
ฟอนเพื่อนๆอาจจะไม่ ค่อยเห็นฟอร์มเลยอ่ะทุกคนแต่จริงๆ ผู้รักษาประตูคง
Some of their passing football has been excellent.
ไม่ต้อง อะไรมากนะคือ ความรู้สึกว่าดีคือดีจบจริงๆผู้รักษาประตูไม่ได้ซีเรียสเท่ากับการที่เพื่อนๆจะได้เห็นบาโจ้เนาะ
These fans will be in for another treat today.
And here's the lineup for Fish and Chips.
นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะได้เห็นก็ได้มันยัง
Gianluigi Donnarumma begins in goal.
ไม่มีช็อตให้พิสูจน์เท่าไหร่แต่เราจะปล่อยให้เขาบุกอย่างเดียวก็ไม่ได้ไง
Virgil van Dijk plays alongside Robin Koch in the centre of the defence.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
And the main threat in attack today should be Erling Haaland.
แต่ผมคิดว่าน่าไงน่าจะดีอยู่แล้วแหละประตูอ่ะไม่น่ามีปัญหานะครับพวกนี้พุ่งไม่ถึงนะยิงเกือบเข้านะ
And the move breaks down.
บุฟฟอนไม่น่ามีปัญหาแล้วบัตบัต โจ้เนี่ยนะ
Well, Derek, this is a big moment here.
ปัญหาเลยบัตโจ้เนี่ยปัญหาเลยบัตโจ้ปัญหาหรือเปล่าปัญหาไม่รู้อย่ามายุ่งกับผม
Baggio. And a goal to open the scoring.
กำลังจะพูดอะไร
A very fine start to this one.
<laughs> กำลังจะบอกว่าไม่คุ้มใช่ไหมคุ้ม
So ball moving again.
คุ้มคุ้ม คุ้ม คุ้มก็ได้
Will there be a quick reply from Fish and Chips? That's what they need.
มาโจ้รีบโชว์ฟอร์มใหญ่เลยนะ ระดับการไอคอนเลยนะเฮ้ย
Anthony Gordon. Oh, he's left his marker for dead.
<gasps> เอาดีนะบุ๊บ
They got a good arm on it.
let's go ไปช่วย ช่วยช่วยช่วย
The corner will ensue.
น้องบุ๊กมันตัดลูกคอด้วยน้องบุ๊กน้องบุ๊กมันตัดลูกคอด้วย
Can he deliver it with accuracy?
อื
Well, they would love to have that.
ม ดีห้า ดีหก
What a brilliant pass. Can he put it away?
เฮ้ยระวัง อู้ นะบุ๊ก
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
let's go ได้ ทดสอบกันไปเลยเกมนี้ นี่เป็นไงล่ะของรางวัลก็ได้เยอะกว่าคนอื่นเขา
He fancies it.
โอ้ลูกนี้โดน
It needs an accurate cross. Can he do it to take the lead?
ไอ้ เชี่ยเอ้ยทำไม
Oh, he did so well to deny him.
ผมยิงเบาจังวะ บัตโจ้ผมอุตส่าห์ยิงสวยๆเลยนะนั่นน่ะแต่ผมยิงเบาเกินนะเพื่อนๆ
Class defending.
Well, they might be fighting under pressure,
อุตส่าห์ล็อกมาจังหวะล็อกนี่คือใช่เลยนั่นน่ะ นะ
but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
ใช่ทุกอย่างเลยนะตอนล็อกเนี่ย
Yes, end-to-end stuff, but now they're forced to try a deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
แต่จังหวะ ยิงเนี่ยไม่ได้เลย ครับ ที่เจ็ดสิบหกนะ ครับตอนนี้ใครจะเป็นคนแบก บัตโจ้หรือเปล่าโอ้โห
And that's a very good parry.
ลูกนี้ยิงดอนนารุม่าเซฟสวยจัด
So much focus within the team and completely focused on winning the game now.
เจอลาดสวยมากเจอลาดเจอลาดส่งสวยๆบูตา
Butragueño.
บาโจ้
Baggio now.
อุ้ย บาโจ้ฝากก่อน winning goal หรือเปล่า
Emilio Butragueño.
winning goal หรือเปล่าบาโจ้ ไม่ ผ่าน
Got the challenge.
The emphasis very much on attack. France!
อืม ไม
Can they stop it going in?
่ เชี่ยมันด่าบุฟ ฟอนมึงเซฟไปให้มันซ้ำทำไม
And there
ไม่
I must say,
โอ้เอ้
Well, the initial save was a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
ย ลูกนี้เซ ฟไม่ ออกนะครับ
A bit unlucky, really.
โดน ซ้ำเลยนาทีแปดสิบแปดสงสัยจะแพ้นะเนี่ยตาเนี้ยไปไปเอามา
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
ทำไง ดีเนี่ย อ่ะปาฏิหาริย์ มาดูกันดีว่าจะมีหรือเปล่า
Butragueño. And teammates around him.
มีหรือเปล่าไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้
Teammate available. What late excitement.
เอ๊
And the back
ไม่ แพ้เว้ย
the level.
วู้ฮู้ฮู้
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and
นี่ใครคิดว่าผมจะจบแล้ว เหรอผมยังเวลายังไม่หมดนี่
the right with that cutback. And makes the striker's job so easy.
เดี๋ยวจะแซงเลยด้วยมีเวลาไหมล่ะทดกี่นาที
All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal.
ทดสองได้อยู่มาบอลมา
And we will have a couple of additional minutes at the end here.
อย่าเสียบอล เชี่ยมึงไปแอบข้างหลังมันทำไม ไม่ทันโหแต่ก็ไม่แพ้
And the referee brings this contest to an end.
ครับเพื่อนๆตาที่ สี่
It certainly was pulsating.
วู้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 
It much I'm talking about the Emirates Stadium here in North London.
ตาสุดท้าย มาแล้วเพื่อนๆและนี่คือทีมที่
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for...
ผมเจอนะ
And he's made headway.
อู้บูฟอนสวย
And still danger here.
อู้บูฟอน super save สองครั้งครับ
Well, what form he's been in recently. Whenever a chance seems to come his way, he finishes it.
มาเนี่ย
Of course he'll be tightly marked today, but I still fancy him to add to his recent tally of goals.
อ่า บาโจ ไม่
You don't want to give the ball away there.
โอเคเรื่องนี้ไม่เอากลับมาได้ครับบาโจจากตอนแรกก็เหมือนจะโดน
And a goal! Well, they've broken through.
เบียดๆนะเพื่อนๆแต่ก็ยังได้ประตูขึ้นนำนะสำหรับตา
one nil here.
นี้โอ
And the ball moving again.
เค อันนี้ติบังสวยเอ้า เล่นแรงซะแล้วนะเราเนี่ย เอ้า ออกเฉยเอ้า โอเคฝั่งนู้นเขาไม่ยอมเล่นกับผมแล้วครับเพื่อนๆก็จบลงเลยเพราะว่ามันหมดแล้วเราเล่นได้แค่ห้าเกมนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันเลยว่าเป็นไงบ้างวันนี้นะครับครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการลุย Division Rival กับบัจโจและบุฟฟอนของผมในวันนี้นะครับบัจโจลงไปห้าเกมวันนี้ทำไปสี่ประตูห้าแอสซิสต์นะครับโดยรวมเนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะถ้าผมให้คะแนนนะครับอยู่ในคือถ้ามันถูกกว่านี้ถ้า สองแสน อย่างเงี้ยผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดเทียบกับ สี่แสน ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังช้าอยู่ครับเพื่อนๆไม่ค่อยแบกนะแล้วก็ยิงค่อนข้างเบาด้วยผมมีปัญหาในการยิงที่ shot power เจ็ดสิบสามเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากๆมันยิงเบาจริงๆเพื่อนๆก็เลยอาจจะไม่แนะนำให้เพื่อนทำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครชอบเนี่ยรอตัวโลนมาลองหรือว่าแบบชอบจริงๆอยากจะทำมาผมก็คิดว่าทำได้นะด้วยความเท่แล้วก็การ์ดไอคอนช่วย boost ค่า chem ด้วยเนาะส่วนเจอราร์ดนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับโดดเด่นมากๆสำหรับกลางรับนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบจริงๆครับใครจะซื้อมาเล่นนะบอกเลยว่า perfect มากๆนะครับรวมถึงบุฟฟอนวันนี้ก็ยังไม่ได้มีช็อตปาฏิหาริย์อะไรมากนะแต่ผมก็เข้าใจเลยว่ามันก็เป็นผู้รักษาประตูระดับ เค เอส แน่นอนนะครับในเกมนะยังไงก็เหนียวมากๆนะครับ อยู่ในเลเวลกับพวกตัววันเดอร์ทรงวันเดอร์ซาอะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอนถึงแม้ว่าตัวนี้จะ nerf stat ลงมาตัว Prime นะครับก็ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็เท่ด้วยนะครับก็ลองไปทำมาเล่นกันดูได้เลยนะครับเพื่อนๆอืมส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกการชมคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยผมจะได้มาทำคลิปแนวเล่น Division Rivals รีวิวนักเตะกันนี้กันอีกเนาะนะครับถ้าชอบก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ